ราศีธนูมีเกณฑ์มีโชคมีลาภแบบปุบปับแต่มันจะเป็นโชคลาภที่ต้องพ่วง
อืม
กับการมูต้องเกี่ยวข้องกับการปรับการแก้ แอนหมื่นศรีชี้ดวง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหมื่น เทวฤทธิ์ครับ
อาจารย์ศรีค่ะ ชี้ดวงเกตมฤตยูสายมูห้ามพลาด ราศีธนู ท้าพิสูจน์
ท้าพิสูจน์ ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะครับ
สนใจดูดวงนะคะ ท่านสามารถทักจองคิวทางไลน์ได้เลยค่ะ ดาวเกตหมายถึงนะคะ ความหมายก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เซนส์ญาณอย่างรู้นะคะ หรืออีกในหนึ่งก็คือต่างประเทศแล้วก็เป็นดาวภาคนะคะ
อืม
อากาศหรือวิญญาณนะคะเป็นดาววิญญาณธาตุนะคะ
อืม
ส่วนดาวมฤตยูที่อยู่ด้วยกันเนี่ยนะคะ มฤตยูเนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความลึกลับความซับซ้อนนะคะ ความปุบปับฉับพลัน
ดาวมฤตยูเนี่ยสถิตอยู่ในราศีพฤษภอยู่แล้วคราวนี้ดาวเกตเนี่ยจะย้ายจากราศีมิถุนเข้าสถิตในราศีพฤษภเนี่ย
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่ 13 กันยายนนะครับและจะอยู่จนถึงวันที่
อืม
9 พฤศจิกายน 2 เดือนโดยประมาณ
อืม
มันจะเป็นกรอบเวลาที่เราจะทายกันนี่แหละนะครับคราวนี้มาดูว่าคำว่าท้าพิสูจน์จริงๆแล้วเนี่ยจะท้าพิสูจน์หรือว่าจะว่าท้าทายก็ได้นะสำหรับชาวราศีธนูเนี่ยมาดูกันครับว่าอาจารย์ศรี
ค่ะ อือฮึ
จะบอกว่ายังไง
นะคะ ราศีธนูนะคะ ดาวเกตมฤตยูเนี่ยอยู่ในเรือนของอรินะคะ
อืม
ทราบความหมายก่อน อันนี้ต้องบอกเลยว่าท้าพิสูจน์นะ
ครับ
อริหมายถึงสัตว์เลี้ยง อริหมายถึงสิ่งที่เราริเริ่ม
อืม
ทำอะไรใหม่ๆนะคะ อริหมายถึงศัตรูชัดเจนนะคะ
ใช่
เจ้ากรรมนายเวรมาในรูปแบบของวิญญาณ มาในรูปแบบของความรู้สึกนะคะ อันนี้คือความหมายที่ชาวธนูจะต้องเผชิญ ทีนี้เผชิญท้าพิสูจน์ในเรื่องอะไรบ้าง 1 บอกเลยว่าภาควิญญาณ พูดผีปีศาจ
อืม
สิ่งที่มองไม่เห็นมีโอกาสมาก มันจะมาในรูปของการกระทำเซนส์ขนลุกอะไรแปลกๆ
อืม ครับ
เหมือนเห็นนู่นนี่นั่น ธนูมีโอกาสอย่างนี้มากนะคะ แต่ทีนี้เขาจะมาในด้านดีหรือไม่ดี อันนี้แล้วแต่เลยเพราะว่าบอกแล้วว่ามาทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม
มาทั้งเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ทั้งมฤตยูทั้งดาวเกต เพราะฉะนั้นกรรมะคือการกระทำนะคะ มากระทำในบางสิ่งบางอย่างให้เรารู้สึกให้เราเห็นนะคะ อันนี้คือความหมายแรก แต่ความหมายที่สองก็คือมันจะมาในรูปแบบของนะคะ งานนะ มีโอกาสได้งานแปลกๆ ได้งานที่แบบพิสูจน์ไม่ได้
ครับ
ได้งานหรือเจอคนในที่ทำงานที่แบบว่ามีเซนส์นะคะหรือสัมพันธ์ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ
ครับ อืม
มันจะอยู่ในโหมดนี้ทั้งหมดในเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้น
ครับ
ชาวธนูมีโอกาสมากเลย ติดต่อต่างประเทศก็ได้นะคะ คนต่างประเทศก็ได้ หรือว่าเฮ้ยงานนี้แบบอยู่ๆก็มีปัญหาขึ้นมา หรืออยู่ๆก็เฮ้ย เคลียร์ได้จบได้อะไรได้
ครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ในเรื่องงาน อันนี้ข้อแรก เพราะฉะนั้น ธนูต้องพิสูจน์ตัวเองนะคะ ข้อแรก ข้อ2นะคะ ถ้าเกิดว่าธนู บางคนก็อยากรู้ว่าตกลงมันเรื่องดีเรื่องไม่ดีอาจารย์ ในพื้นเดิมของคุณนั้นนะคะ มันส่งผลเรื่องไหนนะ ดาวเกตของคุณ ดาวมฤตยูของคุณอยู่ในพื้นเดิมเรื่องไหนก็จะส่งผลในเรื่องนั้นชัดเจนนะคะ
ครับ
ข้อต่อไปนะคะ เรื่องเกี่ยวกับ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือความสำเร็จในเรื่องงาน
อืม
อันนี้น่าชื่นใจนะคะ บทพิสูจน์ได้ว่า เฮ้ย คุณอาจจะอยู่ๆก็มีผู้ใหญ่ support นะคะ มีชื่อเสียงขึ้นมาทันทีทันใดนะคะ มีคนมาช่วยงานโดยที่โอ้โห support ดูแลนู่นนี่นั่นเต็มที่
ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นด้านดีมากๆนะคะ ในการที่แบบเราจะสมหวังนะคะ เราจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือเราจะมีชื่อเสียงนะคะ มา support สนับสนุนคุณในเรื่องที่เกี่ยวกับการงานนั่นเองนะคะ ก็คือจะโยงไปถึงเรื่องงานด้วยเช่นกัน แต่ว่ามันจะต้องมีเรื่องดีนะคะมันจะต้องเป็นเรื่องที่ดีเท่านั้น
ครับ
อันนี้ก็ประมาณ2เรื่องนะคะ
อืม ครับ
อ่ะทีนี้เรื่องที่3นะคะ มันจะข้องเกี่ยวกับคู่นะคะ
อืม
จะข้องเกี่ยวกับ partner หุ้นส่วนคนร่วมงานที่ทำงาน
อืม
เขาก็จะมาช่วย support นะคะ
ครับ
ทำให้คุณเกิดความเฮงปังในบางมุม
สิ่งที่เราอยากรู้ สิ่งที่เราอยากพิสูจน์ สิ่งที่เราจะท้าทายเนี่ย มันจะดีหรือไม่ดี หรือจะ ถ้ามันดีจะเร่งให้มันดีขึ้นยังไง มีวิธีแก้วิธีปรับยังไงครับ
ถ้าอันดับหนึ่งอย่างที่บอกเนาะเราก็อาจจะมาหาให้นักพยากรณ์ดูพวกเราดูว่าเฮ้ยแนวทางจะเป็นแนวไหน
อืม
แต่ถ้าเฮ้ยมันเป็นเรื่องดีอ่ะเอาเรื่องสมหวังอ่ะนะคะอ่ะขออนุญาตนะคะ
ครับ
เปิดดวงนะคะ เปิดไพ่ใบแรกนะคะ ธนูนะคะ โอเคนะคะเขาบอกว่า ในดวงนะคะขึ้นมาเลยว่ารอคุณรออะไรอยู่นะคะ คุณรออะไรอยู่อาจารย์ศรีขออนุญาตเลยเพราะไพ่ใบนี้หมายถึงว่าสิ่งที่คุณกำลังต้องการนั้นมันยิ่งใหญ่มาก
อืม
นะถ้าขึ้นไพ่ใบนี้แสดงว่าไอ้ที่คุณอยากได้คุณต้องการนี้คือการพิสูจน์หรือการรอเนี่ยมันขึ้นมากๆแสดงว่าอาจารย์ศรีขออนุญาตใบที่2แล้วกันมันจะได้ขยายนะคะ
ครับ
คุณรออะไรที่เกี่ยวกับการติดต่อหรือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศชัดเจนเพราะฉะนั้นแสดงว่าคุณต้องการอะไรบางอย่างจากต่างประเทศไปเรียนต่อต่างประเทศงานต่างประเทศการดิวต่างประเทศโปรเจกต์ต่างประเทศนะคะนะลุยให้เต็มที่ค่ะนะคะเขาบอกว่า
อืม
คุณอย่าไป เรียกอย่าไปหยองเนาะนะคะ
อืม
<laughs> อย่าไปหยองว่ามันจะต้องนานแน่เลยไม่นะถ้าคุณโฟกัสเรื่องต่างประเทศคุณลุยให้เต็มที่เพราะหน้าไพ่มันคือการติดต่อแสดงว่าต้องกล้าลุก
อืม
ต้องกล้าเริ่มถ้าคุณไม่เริ่มคุณจะได้รอต่อไปนะคะอันนี้คือความหมายมันเป็นการกระทำนะอันนี้นะคะขอดูอนุญาตหน้าไพ่ใบที่3โอ้โหแล้วสิ่งที่คุณจะได้ก็คือผู้หญิงถือเหรียญนะคะราชินีเหรียญเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะได้ในลำดับต่อไปก็คือเรื่องเงินนั่นเองเพราะฉะนั้นความหมายอย่ารอนะคะลุยให้เต็มที่ในสิ่งที่คุณคาดหวังไว้ติดต่อ
ครับ อือฮึ
action เลย
อืม
ข้อสุดท้ายนะคะ คุณจะได้แน่นอนในเรื่องเงินหมุนเงินคิดเงินทำเงินส่วนต่างอะไรที่เกี่ยวกับการกระทำในเรื่องเงินอย่ารอค่ะนะคะลุยให้เต็มที่แล้วคุณจะได้นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นนี่คือถ้ามองเนาะอาจารย์ศรีมองว่าเป็นภาคแบบการกระทำแล้วก็จิตวิญญาณด้วยแต่ทีนี้อาจารย์ศรีมองว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราอยากไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นู่นนี่นั่นเราต้องไหว้ยังไงอาจารย์หมื่นเราต้องไหว้อะไรบ้าง
อืม อืม ครับ
นะคะ
อย่างแรกเลยก็คือมูแบบข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามเกาะไปไหว้
อืม โอเค
นะครับ ไปไหว้พญานาคปางแปลกๆแบบยิ่งถ้าแบบเฮ้ยปั้นมาแบบดูเข้มขลังน่ากลัวน่ากลัวหน่อยอย่างเงี้ย
อือฮึ อืมอืมอืม
อันเนี้ยเหมาะสมมากนะครับแล้วก็การมูแบบ
อืมอืม
ข้ามประเทศไปในที่ยากๆอย่างเงี้ยครับทำบุญเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงทำบุญเกี่ยวกับสุขภาพอันเนี้ย
ค่ะ อืม อือฮึ อือฮึ
ชาวราศีธนูช่วงเนี้ยเหมาะจะทำอย่างนี้นะครับแล้วก็ขอพรในเรื่องของ1อุปสรรค
อืม อืม
2สุขภาพเป็นหลัก
อืม
นะครับ
โอเคนะก็สรุปในทั้งสองแบบเลยว่าเพราะงั้นถ้าคุณอยากเร่งนะคะว่าเฮ้ยพิสูจน์จริงไหมได้จริงไหมอย่ารอ
อืม อืม ครับ
โลกนี้อยู่ในกำมือคุณแล้วคุณจะได้เงิน
อืม
รวมทั้งนะคะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเป็นการเร่งนะคะมันน่าจะมีเรื่องอื่นอีกไหมนะคะเพราะตามมุมดาวมันก็มีเรื่องอื่นด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ อือฮึ ครับ อาอย่างแรกเลยก็คือศัตรู
อืม
คนที่เราดูแล้วว่าคนนี้มีทีท่าว่าจะเป็นคู่แข่งเราศัตรูเราโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องงาน
ค่ะ ค่ะ
ตามแคปชันของเราเลยท้าพิสูจน์
อือฮึ
ชาวราศีธนูอะจะมีความท้าทาย
อืม
มันเจ๋งแค่ไหนวะสักหน่อยไหมสักตั้งไหมอะไรเงี้ยมันคือเรื่องเกินความจำเป็น
<chuckles> อืม
คำว่าท้าพิสูจน์ในแคปชั่นเนี่ยมันจะเกี่ยวพันกับเรื่องของการมู
อา
มากกว่าเฮ้ยตรงนี้เจ๋งเปล่าไปขอพรเออไปขอมั่งดีกว่าอะไรเงี้ย
อาเข้าใจแล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นอะไรที่เกี่ยวกับคู่แข่งหรือศัตรูเนี่ยท้าพิสูจน์ไม่ได้เราจะอยู่ในโหมดที่เสียเปรียบทันที
อืม อืม
นะครับลำดับต่อมาก็คือการได้รับการสนับสนุนเรื่องงาน
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยการที่ตัวเราเนี่ยรู้สึกว่ามีความอยากรู้อยากลอง
อือฮึ
คุณปฏิเสธความช่วยเหลือแบบดื้อๆเลยก็มี
อืม
ยังขอก่อนขอลุยด้วยตัวเองก่อนเสียโอกาสง่ายๆเลยก็มี
อืม อืม
สุดท้ายก็คือโชคลาภ
อือฮึ
ชาวราศีธนูมีเกณฑ์มีโชคมีลาภ แบบปุบปับ
อืม
แต่มันจะเป็นโชคลาภที่ต้องพ่วง กับการมูต้องเกี่ยวข้องกับการปรับการแก้เท่านั้นนะครับทุกอย่างต้องปรับต้องแก้แล้วที่สำคัญเลยเนี่ยชาวราศีธนูที่มีครอบครัว
อา โอเค ค่ะ
จะมีโอกาสที่มีโชคลาภมากกว่าชาวราศีธนูที่เป็นโสด
อา
ชาวราศีธนูที่เป็นโสดเนี่ยจะได้โชคจากตัวเองแต่ว่ามันจะเล็กน้อยไม่มีอะไรมาเสริม
อือฮึ อืมอืมๆ
เท่านั้นเอง
อืมแต่ถ้าเรามีหุ้นส่วนเฮ้ยได้เยอะนะใช่ไหม
ใช่ได้เยอะได้เยอะถ้าบอกแล้วถ้ามันเป็นหุ้นแบบมีส่วนร่วมนะจะเป็นกับคนรักหรือว่าหุ้นส่วนอย่างเงี้ยมันก็จะได้เยอะ
เออโอเคเพราะงั้น อืม อา ได้ยินแล้วนะคะ
อืม
<chuckles> รีบไปหาหุ้นส่วนนะคนโสดนะคะ
ครับ
นะคะอาจารย์ศรีมองว่าอันนี้เป็นทั้ง ปฏิบัติตัวนะคะทั้งนะแบบเอาอะไรมูจริงๆเลยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ
ครับ ครับ
ทีนี้มันจะต้องมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเป็นรูปธรรมจรรโลงใจให้อารมณ์ที่มันเป็นเหตุเป็นผลได้นะคะต้องทำยังไงบ้าง
ครับ น้ำหอม น้ำหอมของเรานะครับน้ำหอมกลิ่นวายโยธาตุหรือน้ำหอมกลิ่นแม่พระพายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ให้ชาวราศีธนูเนี่ยติดตัวไว้เวลาเดินทาง
อืม
เดินทางไปทำงานเดินทางไปมูเดินทางไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
ให้ติดน้ำหอมกลิ่นวายโยธาตุหรือน้ำหอมกลิ่นแม่พระพายไว้
อือฮึ
เอาไว้ขอพร
อืม
ฉีดที่องค์ท่านแล้วขอพร
ค่ะ
นะครับหรือฉีดที่องค์ท่านไม่ได้ฉีดที่มือเราแล้วพนมมือขอพร
อืม
นะอย่างแรก ลำดับต่อมาน้ำหอมกลิ่นราชาวดี
ค่ะ
ลุยบูดุดันนะครับ2
อา
เดือนนี้เป็น2 เดือนที่ชาวราศีธนู1เดินทางเยอะ 2พบปะผู้คนเยอะ
ค่ะ ค่ะ
3ต้องเจออะไรที่มันท้าทายเข้ามาเยอะมาก
อืม
ในทางกลับกัน ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราเจออะไรที่มันท้าทายที่มันต้องพุ่งเข้าหาเราผมมักจะแนะนำน้ำหอมกลิ่นราตรีสวรรค์เพื่อตั้งรับ
ค่ะ อืม อืม
แต่ไม่ใช่สำหรับชาวราศีธนู
อืม
แคปชั่นของเราคือท้าพิสูจน์ปะชาดาเพราะฉะนั้นราชาวดีเท่านั้นต้องบู๊ต้องลุยทุกครั้งที่จะต้องชนต้องเจรจาไม่ว่าจะหนักจะเบาจะเก่าหรือใหม่
อืม อืม
น้ำหอมกลิ่นราชาวดีช่วยได้
นะคะด้วยความที่นะคะภพที่เกตมฤตยูไปอยู่ภพอริเนี่ยความหมายอย่างหนึ่งสมมุติบางคนที่แบบว่ากลัวสิ่งบางสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะอาจารย์ศรีแนะนำนะคะพกหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับเท้าหรือองค์เวสสุวรรณไว้จะช่วยกันแก้นะคะศัตรูหรืออะไรที่มองไม่เห็นในมุมนี้ได้เช่นกัน
ครับ 2 เดือนเนี้ย
อือฮึ
มันเป็น2 เดือนที่ชาวราศีธนูเนี่ยค่อนข้างยืนเดินอยู่ในพื้นที่ล่อแหลมอารมณ์นึกภาพนะ
อืม
เดินเข้าวัด
อืม
ซ้ายมือเป็นป่าช้าขวามือเป็นโบสถ์
<chuckles>
ชาวราศีธนูเนี่ยจะเลี้ยวเข้าป่าช้าก็ได้จะเลี้ยวไปหาโบสถ์ก็ได้มันจะบวกได้ลบได้ในทันทีเพราะฉะนั้นถ้าชาวราศีธนูเดินเดินอยู่แล้วขนลุกประหลาดประหลาดเนี่ยไม่แปลกครับเพราะ
อืม อืมอืม อืม
คุณจะอยู่ใกล้เทพและอยู่ใกล้มารในเวลาเดียวกันอยู่ตลอดเวลาในช่วง2
อืม
เดือนนี้เพราะฉะนั้นการตัดสินใจของชาวราศีธนูจะมีผลสำคัญกับตัวชาวราศีธนูและคนที่เดินอยู่ข้างหลังมาก
อืม อืม
เพราะฉะนั้นสำคัญมากนะครับมีส่วนมากๆขออวยพรชาวราศีธนูทุกท่านนะครับท้าพิสูจน์ไม่ว่าจะพิสูจน์เรื่องอะไรก็ขอให้ผลออกมาดี
ค่ะ โอเคอะ ค่ะ
ทำอะไรก็ขอให้สำเร็จครับ
ขอให้มีโชคมีลาภใหญ่ๆนะคะก็ขอให้ได้ทุกอย่างที่คุณต้องการเลยแล้วกันในช่วงจังหวะที่เราทำนายไปนี้ค่ะ
ฝากติดตามผลงานของแอนหมื่นศรีในทุกๆช่องทางด้วยนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รับจัดพิธีบวงสรวงและเครื่องบวงสรวงโดยทีมงานมืออาชีพ ไม่ว่าจะตั้งศาลยกเสาเอก บวงสรวงประจำปี บวงสรวงพระแม่ธรณีหรือศาลหลักเมือง ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนชุดเล็กชุดใหญ่เราก็ยินดีให้บริการทักมาสอบถามได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ